ได้รับ feedback ที่ดีมากนะครับ แต่ผมต้องบอกก่อนแล้วว่ามันเหมือนกับงานกลุ่มอะนะฮะ เพราะว่าลำพังเพลงอย่างเดียวก็น่าจะไม่มาถึงขนาดนี้ แต่ว่าเรามีทั้งคนที่ทำ Mv ที่ดี เรามีทั้งผู้แสดงที่ดีนะฮะ เรามีทั้งนักร้องที่มาช่วยร้องอีกท่านหนึ่งก็คือคุณบิวกิ้นที่ดีนะครับน้องบอยแล้วก็คุณป๊อตก็ร้องออกมาได้ดีมากนะหลายๆอย่างมันเหมือนเป็นจิ๊กซอว์ที่มาทำให้เพลงนี้ไปถึงใจผู้คนครับ
แล้ว เอ็ม วี กระชากใจทุกคนมากพี่
ใช่ใช่ก็ต้องต้องขอบคุณทาง บี บี ดี โอ แล้วก็ทาง FlareBangkok นะครับ
ค่ะ
ที่เป็นคนทำเรื่องนี้ให้ครับ แล้วก็รวมทั้งคุณซันนี่คุณนุ่นด้วย
อ่า
ครับผม
จริงๆทำไมถึงอยากยกเรื่องราวของดากันดากับไข่ย้อนออกมาอีกครั้งหนึ่ง
เป็นไอเดียของเขาเลยครับ เป็นไอเดียของทาง บี บี ดี โอ เลยครับ ที่ที่คือผมเนี่ยก็ได้แต่นำเพลงให้เขาฟังแล้วเขาก็บอกว่าเขาก็ไปคิดไอเดียมาหลายอย่างนะครับ แล้วก็ตกผลึกด้วยสุดท้ายเป็นอันเนี้ย
พี่บอยได้อยู่ในตอนที่เขาถ่ายทำไหมคะ
ผมอยู่เมืองนอก <laughs> อยู่อเมริกาครับผม
ตอนได้เห็นผลงานแล้วเป็นยังไงบ้างครับพี่
โอ้ก็ดีใจมากนะฮะตอนเห็นครั้งแรกก็ก็ผมว่าเหมือนกับทุกคนที่น้ำตาต้องไหลออกมานะครับผม
มันตรงกับเนื้อเพลงหรือว่าสิ่งที่เราเขียนไว้ตั้งแต่ตอนแรกจุดเริ่มต้นแรกเริ่มไหมครับพี่
ใช่จุดแรกเริ่มต้นเนี่ยมันมาจากว่าเรื่องของโนบิตะกับโดเรมอนนะครับที่ที่ทั้งคู่อ่ะต้องแยกแยกจากกันเอ่อเพื่อจะได้ไปให้โนบิตะเขาเติบโตเขาก็โดเรมอนต้องกลับสู่อนาคตใช่ไหมครับเอ่อผมใช้ความรู้สึกตรงนั้นนะมาแต่งเพลงนี้ตอนที่ผมดูหนังเรื่อง Stand by Me นะครับแล้วก็เอ่อพอหลังจากนั้นทางผู้กำกับได้ฟังนะครับเขาก็ตีความเป็นเรื่องหนึ่งคุณป๊อตฟังก็จะตีความในแบบของเขาว่าโดเรมอนของเขาก็คือเพื่อนของเขาไม่อยู่หรืออะไรเงี้ยแล้วก็คุณบิวกิ้นก็คอยสนับสนุนคือส่งส่งส่งต่อให้ส่งอารมณ์ต่อให้ครับผม
เพลงมันมันทำให้ให้ให้รู้สึกได้ว่าสุดท้ายแล้วการกลับมาเจอกันได้เหมือนกันกับกับโมเมนต์ต่างๆ
ครับผม คือบางทีความรักความคิดถึงของเพื่อนนะครับเอ่อเอ่อเวลาที่เรายังอยู่ด้วยกันอาจจะไม่ได้ลืมพูดพูดกันน่ะแต่พอได้จากกันไปจริงๆแล้วเนี่ยเอ่อเมื่อเราคิดถึงแล้วบางครั้งอาจจะไม่ได้ไม่มีโอกาสได้พูดแล้วดังนั้นเอ่อแม้แม้จะคิดถึงเพลงใดก็ตามดังนั้นก็คิดว่าเอ่ออยากให้เพลงเพลงนี้เป็น เพลงที่คอยบอกว่าเอ่อเตือนใจเราว่าเอออย่าอย่าปล่อยเวลาไว้นะนะครับดังนั้นถ้าคุณมี เพื่อนหรือมีพ่อแม่มีใครที่มีลูกๆหรืออะไรเงี้ยก็บอกรักไว้ก่อนก่อนที่จะต้องร้องเพลงนี้ครับ
ได้คุยกับพี่นุ่นกับพี่ซันนี่บ้างหรือยังครับพี่หลังจากที่ feedback มา
ได้เขียนในใน IG ครับเขียนขอบคุณครับผม ก็ได้ตอบมาก็ก็รู้สึกชื่นใจมากๆครับเพราะว่าในวันถ่ายผมไม่ได้อยู่ด้วยผมไปอยู่ทำเพลงอยู่ที่อเมริกาครับ
พี่บอยได้มีโอกาสรับรู้เรื่องราวของดากันดากับไข่ย้อยแล้วรู้สึกแบบผูกพันกับเหมือนเหมือนที่แฟนๆเขามีโอกาสได้ได้ได้รู้สึกบ้างไหมครับ
คือเรียนตามตรงว่าก่อนที่จะ เอ่ออะไรอะก่อนที่จะทำ Mv เนี่ยผมยังไม่เคยได้ดูมาก่อนนะครับแต่ว่าพอทราบแล้วเราก็ได้ไปดูมาแล้วก็รู้สึกว่าเออเขาทำเป็นผมผมก็คงจะอยาก รู้อะว่าต่อมาเขาเป็นยี่สิบปีต่อมาเป็นอย่างไรครับผมอันนี้ก็ต้องขอบคุณทางคุณเอสด้วยนะครับที่ที่สร้างหนังเรื่องนี้มาเพราะถ้าไม่มีเขาสร้างขึ้นมาเนี่ยหรือไม่มี จี ที เอช ก็คงจะไม่มีโอกาสที่จะนำตัวละครคู่นี้รวมทั้งของผู้แต่งนะครับ มามามาทำให้มันเกิดเรื่องนี้ขึ้นมาถึงได้บอกว่ามันเป็นศิลปะงานกลุ่ม ครับผม
แต่ว่ายอดใดๆขึ้นมาละล้านเลยนะพี่
ครับก็สรรเสริญพระเจ้าจริงๆครับผม
ชื่นใจไหมคะคน
คือ คือผมได้ มีขึ้นลิฟต์ไปสัมภาษณ์รายการหนึ่งนะครับแล้วก็ผมก็หันมามองหน้าคุยกับป๊อตเนี่ยเฮ้ยเราเคยดังขนาดนี้มาก่อนวันเนี้ย ป๊อตป๊อตบอกไม่น่าจะเคย <laughs> ครับผมก็รู้สึกว่าขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะครับ
ไม่คือความรู้สึกมันต่างจากแต่ก่อนเลยใช่ไหมพี่
มันไม่รู้แต่ก่อนมันเป็นยังไงเพราะมันไม่รู้ว่าเพราะว่า มันไม่เคยมีอะไรมามาตรวัดไงฮะสมัยก่อนแล้วตอนนี้เราได้เห็นว่าแบบโอ้โหอย่างนี้เลยเหรออย่างเงี้ยก็รู้สึกว่า มันน่าตื่นน่าทึ่งอ่ะ
น่าทึ่ง
ครับผมแต่ก็ต้องพยายามคอยอย่าดูมากเดี๋ยวจะเหลิงครับผม
มันการันตีได้เลยว่าฝีมือของพี่บอยเองไม่ว่าจะผ่านไปกี่ยุคก็ยังคงครองใจแฟนเพลงได้อยู่เสมอเหมือนกัน
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
มัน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 ในฐานะคนทำงานอะที่มันรู้สึกยังไงบ้างกับตรงนี้ เพราะว่ายุคสมัยมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆเหมือนกัน
เอ่อ ขอโทษนะครับ
รสนิยมของคนฟังมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆเหมือนกัน
อ๋อรสนิยมของคนฟังเปลี่ยนอยู่แล้วล่ะครับเพราะว่าเหมือนเหมือนอาหารเหมือนแฟชั่นเหมือนอะไรอย่างเงี้ยครับผม ก็ต้องขอบคุณมากที่ให้โอกาสผมได้เพลงผมได้มาถูกฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เรียกร้องมาค่ะว่า Mv ต่อไปอยากจะให้เอาเรื่องอื่นๆมาทำอีกบ้างพี่
โอ้ต้องอย่ากดดันผมเลยครับตอนนี้ ตังค์ทำ Mv เรื่องใหม่ยังไม่มี
<laughs>
มี Mv เวอร์ชันที่เป็นพี่บอย
กับบิวกิ้น
พี่ป๊อตกับพี่บิวกิ้นใช่ใช่โอ้ดีมากเลยนะ
พี่พอสพี่
คืออันนั้นคือ take เดียวนะเขาถ่ายอยู่เขาถ่ายอยู่สอง take แต่ใช้ take แรก ฮะแล้วก็เป็น long take เลยคือไม่มีตัดไม่มีอะไรเลยคือก็เขาใช้ คุณป๊อตเขาก็ร้องด้วย ความ ความรู้สึกจริงๆว่าเพราะว่าทุกคนมีโดเรมอนของตัวเองอ่ะ นะฮะแล้วก็ถ้าโดเรมอนต้องจากไปอ่ะแน่นอนความรู้สึกมันต้องเกิดครับผม
หล่อพี่บอยค่ะ
พี่บอยเคยเห็นพี่บ๊อบพี่บอยเวอร์ชันนี้ไหมอ่ะ
จะได้เห็นตอนอัดเสียงฮะ ตอนอัดเสียงก็มีหยุดพักร้องมันเป็นช่วงระยะเวลาเลย ครับผม
อัดเสียงเขาก็ร้องไห้เหมือนกัน
ใช่ใช่ อ่ะ
จริงๆทุกวันนี้ครับพี่บอยค่ะมันมีสูตรสำเร็จไหมกับการแบบว่าแต่งเพลงต้องตามเทรนด์มีสูตรสำเร็จเพื่อแบบว่า พิชิตใจคนฟังทุกวัน
คือพี่ก็ คือเมื่อไหร่ที่พี่จะทำพิชิตใจคนฟังนะมักจะโดนพิชิตก่อนนะ <laughs> ไม่เคยสำเร็จสักทีฮะ
โอ้โห
ฮะ
เคยลองมาแล้ว
เอ่อสมัยตอนเป็นเบเกอรี่มิวสิกเนี่ยเราก็เคยมีการทดลองว่าเออมันจะได้หรือมันไม่ได้แต่พี่ก็เรียนรู้แล้วว่าการที่แต่งเป็นตัวของตัวเองแล้วก็ จากใจจริงอ่ะมันได้ไม่ได้ก็ต้องแล้วแต่พระเจ้าอะไรเงี้ยครับผมผมว่างั้นงั้นจะดีที่สุดครับผม
วันนี้ก็ใช่เหมือนกัน
ก็ใช้แบบนั้นนะครับ อืม
พี่บอยบอกได้รับแรงบันดาลใจจากโดเรมอน
ใช่ครับมันเป็นเอ่อเป็นเรื่องที่เอ่อตอน Stand by Me อะครับที่โดเรมอนต้องต้องยอมจากไปเอ่ออนาคตเพื่อจะให้โดเรมเอ่อโนบิตะได้ได้เติบโตด้วยตนเองอันนี้คือแรงบันดาลใจของผมนะครับแต่แรงบันดาลใจของการร้องของคุณป๊อตก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแรงบันดาลใจของผู้กำกับ เอ่อก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแรงบันดาลใจของน้องบิวกิ้นก็คงเป็นอีกเรื่องหนึ่งอะไรเงี้ย
แล้วโดเรมอนของพี่บอยคือ
โดเรมอนของผมก็คือโดเรมอน
คือคิดถึงโดเรมอนเหมือนกันก็อยากให้เขากลับ
คือผมดูเรื่องนั้นแล้วผมร้องไห้เยอะอะ ผมก็เลยเอามาแต่งนะฮะ Stand by Me ฮะ
ก็คือเป็นที่มาของเพลง
คือเป็นเป็นที่มาที่ผมแต่งเพลงนี้ครับ I'm okay ใช่ครับ อืม
พี่บอยจ๋าเรื่องเพลงเวอร์ชันภาษาจีนเนาะตอนนี้ไปถึงไหนแล้วบ้าง
อ๋อผมแค่ให้แปลเฉยๆครับแปลเพราะว่าเอ่อเผื่อว่าเพราะว่าพอดีมันไปติดเอ่ออันดับสี่สิบอะไรก็ไม่รู้ของของชาติจีนครับผมก็เลยคิดว่าถ้ามีคนจีนฟังเผื่อเขาจะได้อ่านเนื้อหาที่เข้าใจด้วยอะไรเงี้ยก็เลยให้หาคนแปลให้อะไรเงี้ยตอนตอนตอนหลังก็ได้คนมาแปลให้ครับผม
อ๋อตอนนี้ได้คนแปลเรียบร้อยแล้วยังไงคะ
เรียบร้อยแล้ว เอ่อก็ก็ถามกับทางเอ่อคนที่เขา เชี่ยวชาญภาษาจีนคือน้องอิงอ่ะรู้จักไหมฮะน้องอิงที่ที่ร้องเพลงเป็นเติ้งลี่จินอ่ะ
อ๋อ
อ่าเขาช่วยแปลให้ครับผมเขาช่วยแปลให้ครับ อืม
แล้วก่อนหน้านี้ก็เหมือนแบบมีการที่
ดราม่าเล็ก
เออใช่ดราม่าเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่อันนั้นเราก็ไม่คิดน้อยไปอะครับว่าเราเราควรที่จะเอ่อ ไม่ควรที่จะจะขอความช่วยเหลือแบบฟรีๆอ่ะตอนนั้นแค่แค่คิดว่าเป็นเป็นการทำกิจกรรมนะครับแต่ว่า เอ่อเราควรที่จะต้องคิดถึงว่าไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่แบบมาทำกิจกรรมกันเล่นๆอะไรเงี้ยผมก็เลยตัดสินใจว่ายกเลิกกิจกรรมนั้นแล้วก็ไปจ้างมือโปรเลยดีกว่าครับผม
มันมีเรื่อง เอ ไอ ChatGPT ด้วยซึ่งก็แบบเรื่องเรื่องเรื่องวงการศิลปินวงการเพลงเรื่องนี้มันเป็นเรื่องเออวิพากษ์วิจารณ์มากพอกระแสเป็นแบบนี้ในฐานะศิลปินในฐานะการแต่งเพลงมองตรงนี้ยังไงบ้างคะ
ผมก็มองว่ามันเป็น มันเป็นกระแสโลกอะนะครับแต่ว่าเราในฐานะนักแต่งเพลงเราก็อยากทำหน้าที่นักแต่งเพลงนะครับก็ ก็ ก็อยากจะแต่งเพลงอยู่อ่ะก็เลยก็เลยแต่งอยู่นะครับเลยไม่ได้ให้ เอ ไอ แต่ง เออ
การแปลด้วยที่แบบ
แปลก็ต้องควรจะเป็นให้คนแปลอะไรเงี้ยฮะ
ก็เป็นเรื่องใหม่ที่มันเกิดขึ้น
ฮะ เพราะมันเป็นเรื่องของความเข้าใจเกี่ยวกับเอ่อ ความรู้สึกอะซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเวลาที่เขาแปลมาแล้วเป็นภาษาจีนภาษาอังกฤษอะไรแล้วเนี่ยมันจะได้ตามที่เรานั่นหรือเปล่าฮะ ฮะ
เป็นเรื่องใหม่ดราม่าใหม่ที่มันก็ต้องเรียนรู้กันใหม่ด้วยกับเทคโนโลยี
อืม ใช่ใช่ใช่ครับผมอืม อืม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับพระเจ้าอวยพรนะครับ
ขอบคุณพี่บอยค่ะ พี่บอยอินเสิร์ต